เท เพิ่นเทห้องน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วไวแฮง จังได้แต่ดีขึ้นอยู่ว่ามื้อนี้นะ
มีแต่เป็นหวัดนี่แหละ
เป็นจังได้ว่านี้
แบบ เจ็บหัวแห้งอะแหละ
เจ็บหัวแฮง
แม่น
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้กะส่วนแรงๆเนาะโดย มื้อนี้กะแวะมาทางเฮือนผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะยามแรงๆแบบบ่มีแดดแล้วตอนนี้ คือแบบแดดแห้งก็บ่ไหวเนาะ มันอากาศร้อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้แห้งเฮ็ดให้เจ็บหัวนะ เพราะว่าผู้วงเพิ่นก็มื้อนี้ก็คือสิดีขึ้นแหละเพราะว่าเห็นเพิ่นถ่ายคลิปลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าว่านนี่ก็คือแบบเป็นไข้เนาะ <laughs> ลุกก็บ่ได้ โดยน้องอาร์ตี้ก็คือแบบ โอเคขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่สิไปหาแนวมาติดอีกเนาะเพราะว่ามันเบิดกลิ่นเลยก็เลยดึงออก โดยเดี๋ยวกลับไปเบิ่งพี่น้องว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะบ่ได้มาแต่เช้านี่เลย โดยมาตอนค่ำๆมื้อนี้มันจังบ่แดดเนาะโดย พี่น้อง ทางบันไดเพิ่นก็อิหยังก็แห้งเบิดเลยเนาะแห้งคักแล้วบัดนี้ โอ้ โอ้ บานประตูหน้าบ้านก็แบบเพิ่นใส่เรียบร้อยเนาะ <laughs> มา กระทองเพิ่นนั่งคักแท้สบายดีเด้อ สบายดีน้องทิ้งโทย คือนั่งอยู่ที่ <laughs> บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้น่ะ
บ่
บ่ได้ว่านี่ไปหาพี่น้องไปหาทุกมื้อหลายเนาะ <coughs> มาทางนี้ก็ทางสร้างเพิ่น ผสมเอ้ย เท เพิ่นเทห้องน้ำพี่น้องเอ้ย แล้วไวแฮง หลังคาก็มุงเรียบร้อยเนาะ เห็นแวบๆไผวะ สบายดีเด้อ
สบายดี ผมมีทางเขาแล้วก็เนาะพวกเขา
<laughs> บ่แล้วอยากเห็นอยู่นี่ <laughs> ตาโกนแหละพี่น้องเสี่ยวกันเลย <laughs> ตาต้นโกนเนาะ อันนี้เพิ่นหากระเทบางกี้นี่แหละเนาะยังบ่แห้งตัวนี้แห้งแล้ว เพิ่นเทโดนแล้วเนาะ เออ เนียนจิ๊บเลย มุงหลังคาอีหยังก็เรียบร้อยพี่น้องโอ้อันนี้ก็สิเป็นหางลิ้นเนาะคือเฮือนน้องราตรีคือกันพี่น้องคนสายงามแฮง โดยแบบมันโต่งน้ำอีหยังได้เนาะเป็นหางลิ้น ของครัวเพิ่นมุงหลังคาอีหยังหั้นนะเนาะเพิ่นใส่งามงามพี่น้อง <laughs> หัวยังไง ขี้มูกไหลเลยทางนี้ก็
มันบ่เศร้าค่ะ
ยังบ่เช้าคักพี่น้องเอ้ยวัดติดกันเลยบัดนี้วัดต่อวัดมาหากันเนาะ
โอ้เย็น
น้องดอนนี่ยังเป็นวัดตลอด <laughs> เดี๋ยวเหยียบไปเลยให้มึงไง
สอบเอ้ย
จึงได้แต่ดีขึ้นอยู่ว่ามันนี่นะ
มีแต่เป็นหวัดนี่แหละ
เพื่อจึงได้ว่านี้
แบบ เจ็บหัวแห้งอะไร
เหยียบหัวแห้ง
แม่น จนบ่ได้ถ่ายคลิป
นอนปลุกให้มาถ่ายคลิปพี่น้องเพิ่นก็นอนจนค่ำบ่ตื่นวานนี้
ก็บ่ได้ค้ำลูกมากินยาแล้วก็จังหวะไข้แน่
แบบว่าดีขึ้นเนาะเพราะว่าแบบพี่น้อง
แม่น
<laughs> แต่ละคนก็คือแบบกินยาเป็นจักไปได้เนาะกินบ่ค่อยได้หั้นนะ เพิ่นกินยาหยังวะนี่
ถูกเอาได้ ยาปลาร้าถูกเอา
ยายังถูกเอา
อื่นบ่ได้เม็ดใหญ่
หูคอน้อยบ่ <laughs> ดีขึ้นก็ค่อยแน่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ติดนำไผดอกเนาะติดมานำกันนี่แหละสองคน <laughs> ว่านี่มีแต่ติดหัวก็เลยบ่นะปานใด ติดหัวแล้วก็
ลาติป้าโขดหอนเลย
เพิ่นเจ็บคออยู่บ่
คอน่ะบ่ได้เจ็บ
หยุดนี่คือการปุ่น
เป็นหวัดเลยพี่น้อง <laughs> มันอันนั้นบ่ได้เนาะ
เพิ่นหนึ่งไอแล้ว
ไอ้มันแบบว่ามันแสบคอนะ ว้าต้องละน้อย <laughs> แท็กซี่ สุดนักเรียนบ่อันนี้นะ ก็หุ่นดีเนาะจ้ะเนาะ
หุ่นหน่อยได้
ใหญ่เลย มันเพิ่นมาใส่อันนะมื้อนี้บ่ บานประตูทางหน้านะ
โอ้เพิ่นใส่แต่ลายมืออะไรแล้วแบบ
ว่านี่บ่ บ่อันเนี้ยนั่นได้ลูกบิดหั่นได้
อันนั้นมันน่ะว่า มือนี่แหละ
เอ้า
โอ้ย
อย่าเหยียบแม่
อย่าเข้าเหยียบ
มันยังบ่แห้งซ้ำโอ้ย บ่ย่างไปย่างมาเด้อล่ะเด้อ <laughs> ยังบ่แห้งพี่น้องเอ้ยอู้เนาะเด็กน้อยก็ได้ อันนี้เพิ่นก็ก่อ
อย่าเหยียบมาหน้า
แห้งเลยอันนี้เพิ่นอาจจะเทแต่เช้าๆนั่นแหละเนาะ โดยแห้งไวอยู่มื้อนี้แดดกล้า เดี๋ยวเด้เพิ่นก็แป้งอยู่เลยค่ะ มีนั่นในหันนี่ใส่อันน่ะเพิ่นว่ะ
ใช่ปะ
เพิ่นเอาขาวในเด้อเออ อยู่ในพี่น้อย เบิ่งสิเอานี่ เฮ้ย ข่อยลอยเอาของเรามาแบบบ่ได้บอก
มามาเดี๋ยวข่อยสิเป็นช่างให้เบิ่งมัน
เป็นช่าง มันกำลังแห้งเนาะพี่น้องทางนี้กะ งามแห้งเลยเพิ่นว่าโอ้ช่างจักมาแต่ไสวะฝีมือดีพี่น้องเอ้ย แบบว่าสาบอีหยังก็เนียนจิ๊บเนาะ อยู่บรรทัดอิงห้างพี่น้องเนาะ อยู่แถวบ้านนี่แหละใกล้ๆนี่นะเนาะ อยู่ทางพระธาตุอิงห้างเฮือนเพิ่นประมาณนี้แหละ แต่ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกเนาะคือว่าอยู่บรรทัดวะ
ข่อยยังเห็นให้มันพังของเขาอยู่นะ
เออแบบนั้นแล้ว บ่เอาก็ย่านหั่นนะ แห้งๆเลยเฮ้ย
ใช่ปะ
อืม
ไม่ดีบ่
เออให้มันเพียงกันหั่นดิ
เอ้า
โอ้ฝีมือดีได้
ติดเนาะ
เออมันเป็นอันนั้นเลยค่ะบ่เคยเห็น มันใกล้สิแห้งเด้
โอ้โอ้ไป
มื้อนี้หากะลุกได้พี่น้องวานนี้บ่ได้เห็นหน้าเลย
ไป
โตแล้วเห็นหน้าอยู่แต่ว่า FC บ่เห็นเห็นแต่ตอนเช้าตอนเช้าถ่ายคลิปอยู่แล้ววะ
ไป
อืม
ประมาณ8-9 โมงนะตอนแรกข่อยอันแบบเขาเจ็บหัวแห้งอะนะ
อืม บ่ไหวเลยตอนแรกพี่น้องเอ้ยปลุกขึ้นก็ <laughs> มึนตาเสือกๆอยู่ อืม จะสิเอาไปเฮ็ดหยังใหม่นะ
เป็นเมีย
ไปเมีย
ข่อยจนหายน้องข่อยมาโซข่อยเจ็บหัวมันมาโซเนาะ หายเลยแล้วเธออีกอะ
นี่ หายให้น้องเบิ่งติ ได้เฮยยังทางนั้นเด้บ่เห็นบ่ทางนั้น โอเคแล้วทางนี้นะได้แล้วนี่
ทางใด
โอ้ฝีมือดีคือกันเลยเนาะ <laughs> ฝีมือดี ยังตัวนั้นเด้อไปแปลงตัวนั้นนำ สวยงามเนาะเพิ่นเทแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเทพื้นห้องน้ำกับห้องครัวเนาะ ห้องครัวก็แล้วแหละ
บ่แห้งกันมันน่ะดอก มันบ่แห้ง มันบ่แห้งมันติดมือ
ฮะ
มันบ่แห้ง
มันยังบ่แห้งแล้ววะ
แค่นี้เนาะ
ได้แล้ว เออตัวนั้นเดี๋ยวบัดนี้
ตัวไหนกันมันแห้ง
มันค่ำแล้วมันนานแห้งหน่อยหนึงพี่น้องเพราะว่า ตอนสวยนะป้าไวแห้งเนาะ แห้งไวมันแดดกล้าเด้ อันนี้เพิ่นก็ก่อแต่มื้อแรกแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ก่อพี่น้องมื้อนี้เทพื้นห้องน้ำเพราะว่าบ้านนี้มักน้ำไว้เด้เป่งน้ำแช่ทรายอิหยังหั้นแหละเนาะ โดย
เช้าจริงนะ
หลังคาอิหยังก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสวยงามแฮง แบบเพิ่นมุงนะงามเนาะ เพียงกันเลย มีหางลินตรงน้ำนำ เพิ่นคนใหม่ไปเมียนนำกันเนาะ เพิ่นขนมาไว้นำกัน เบิดแนวเฮ็ดแล้วบ่ใหม่นี่ ยังดีๆอยู่เลยเนาะฮะ
ยังบ่ฮู้นำเขาซั่นดอก
<laughs> เก็บมาไว้เบิ่งนี่เนาะ มันอยู่ไกลเฮือนโพด คันไดทางขึ้นนี่เนาะโอ้คักอะไรแบบนี้ พอดีพอดีเลย อันนี้เพิ่นก็ใส่มือนี่แหละเนาะ จับมันนี่
เดี๋ยวเราเก็บกระทะใส่
อันนี้ลูกบิดเนาะ เวลาใครเข้าใครออกนะ เออคักแฮง
มันคือบ่ตาย
ประมาณนี้เลย
มันคือบ่ตาย
ไป
นี่มาอีกแล้วสร้างฝีมือดี <coughs> โอเคเลยได้ขอสำนักมันได้แล้ว <coughs> ต้องเปียกๆใส่น้ำก่อนวะ พอดีเลย ทางสร้างเพิ่นผสมปูนนี่แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิใส่ในไสเนาะ เอ้าสิเฮ็ดในไสอีกนี่ เออ สิก่อ <laughs> สิก่อห้องนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิก่อเลยเนาะ
มันแห้งแล้วทางนี้นะ บอกว่ามัน เจ็บขา
<laughs> ป้าน้องวันดีคือน่ารักแท้มื้อนี้ ไม่นะระวังล้มใส่เจ้าของได้ เกือบก็บ่ใส่ เพิ่นขนไม้ตัวนี้ไปไว้หม้องข้างเรือนเนาะเพราะว่าเพิ่นแล้วเวียกอะไรเบื้องนี่ ปะไว้ก็ย้านมันเสียมันอยู่นอกเรือนพี่น้อง ทางข้างเรือนเพิ่นเนาะ งามแฮงพี่น้อง ถ่ายมุมไกลเนาะ ทางช่างเพิ่นกำลังสิผสมปูนแล้วก็ก่อทางห้องทางกลางเนาะ โดยยามแลงๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มื้อนี้ก็เทพื้นห้องน้ำเนาะก็ ไว้พี่น้องเอ้ยแล้วแหละ แล้วแล้วบ่ ว่าสึกงามๆเนาะบัดนี้เนาะ แห้งเลย
ก็มา เอาห้องมา มาเอาห้อง
เพิ่นสิหามบานออกมาว่าทางนั้น
ดึงออกไป ดึงออกตัวนี้ ดึงเพิ่มนี่ มามันหมด อีกว่าหมอ ทำอะไรก็ได้เออ ทำอย่างนู้น
อ๋อเพิ่นสิเอาวงกบออกบ่
ที่ลงที่ลงอีกทีนึง
เอามาตั้งใส่หม้องห้องกลางอะไรพี่น้อง
ไปหาหมอ นั่นแหละหาหมอ
ยับยับมา อุ้ย
เอาได้เหรอ
คัน มาสุทันอยู่นี่แหละ ค่อยๆค่อยๆ
ลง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 
อย่าง ยังมางามเลย
แค่นี้ก็ยังนะตัดมัน
วงกบ
เนี่ยแบบนี้ เออใช่ไหม เนี่ยแบบสดๆไปใช่ไหม กูยังไง อย่างนี้ มันไปอยู่
ยืนงงมาทางนี้
ว่าเพียงใด
เพื่อนเพิ่นยืนยิ้มอยู่เนาะ ว่าใส่ฉากมันคือยาวเนี่ย มีสองอันพวก
เขา
เพิ่นผสมปูนไว้เนาะ
2 เมตร 2 เมตร 5
ห้องนี้ก็กว้างเนาะพี่น้อง ขันเบิดสามห้องเลย
ฮะ
<coughs> อยากแหงคอได้แบบจังไหนมันเจ็บคอมันเลยเห็ดแบบนี้เบิดมือ <laughs> แบบมันเจ็บแบบนี้ละ มันเจ็บนี่เนาะ
คือหมักเจ็ดโควิด
โควิด <laughs> โอ้ยติดกันแล้วนะ
มันบ่ไกล
<laughs> เพิ่นยังว่าย่านอยู่ ติดแล้วนะ
เอาสี่คนเมื่อเขาตัดอะไร พูดเพี้ยพูดเพี้ย
โอ้ต้องได้ตัดออกอีกเนาะนะโพดบ่
รักยังตั้งยาวๆอยู่ ฮะ นี่คือเตาแต่ละแมต
ตกใจเอง อะไรก็ปุ๊บ เรียกคือหายมันเป็นขนาดพอบ่ ปวดไมเกรน
เบิดมือ
หยอกกันแล้วก็ให้กันสิมีอย่างเด็กน้อยเนาะ
ร้อน
น้องดอนถึงมาหลินนำทุกมื้อเลย
ขาดหมด ฮะ ที่ขาดหรือเปล่าขาด
ตัดออกก่อนพี่น้อง
เรื่องไง เรื่องไง เรื่อง
เพิ่นกำลังตัดวงกบพี่น้องเนาะเพิ่นแทกอีหยังเพิ่นก็ตัดเพราะว่ามันยาวเกิน ก่อห้องน้ำอีหยังอะไรพี่น้องเอ้ย โดย เพิ่นเทพื้นอีหยังเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเทพื้นห้องน้ำ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วไวแห้ง โดยเพราะว่าบ้านนี้แส่ทรายอีหยังไว้ให้มันแจบเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ หลังคากระมุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเฮือนผู้วงพี่น้องเอ้ย โดยผู้วงเพิ่นก็ดีไข้แน่แล้วเนาะโอเคขึ้นหลายเลย โดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี